สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์เยอะแยะเลยมีตัวอะไรบ้างครับ นี่แล้ววันนี้เราก็มี สัตว์ที่ต้องแกะในกล่องด้วยนะครับอันนี้คือปลา โอ้ fish นี่แล้วอันนี้ก็คือ ไทรเซราทอปนี่ แกะกล่องใหม่เลยนะครับ อันนี้เราซื้อมาแล้วเราก็ลองแล้วนะครับราคา100 บาทนะครับจากตลาดสำเพ็งนี่ นะครับ เฮ้ยมีปลาด้วยเหรอน่ะ นี่ครับไทรเซราทอป นี่มาดูครับเจ้าไทรเซราทอปมันจะวิ่งครับนี่เป็นไงน่ารักไหม นี่อันนี้คือเจ้าแม่ของเจ้าไทรเซราทอปนะครับ นี่ คือแม่ ครับนี่อันนี้คือแม่ อันนี้คือ fish ปลา อันนี้ dinosaur สายพันธุ์คอยาวครับ นี่สีส้มกับสีเขียวมาวิ่งคู่กันเลย นะ วิ่งคู่กัน อันนี้ก็คือซีบราม้าลาย ซีบรา นี่ก็คือแรปเตอร์ โอเคสำหรับนี้ bye bye